สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับเซลล์จืดเซลล์สายแค้มปิ้งกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำวิธีการผูกเงื่อนทั้งหมด สาม เงื่อนมาฝาก ซึ่งเป็นเงื่อนที่จำเป็นสำหรับการแค้มปิ้ง รวมไปถึงวิธีการป้องกันน้ำฝนไหลเข้าเปล และวิธีการผูกเปลหน้าฝนมาฝาก หาก เอฟ ซี ทุกท่านพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับเงื่อนแรกนะครับ เวลาที่เราเงื่อนที่จำเป็นสำหรับการมา ผูกเปลหรือกางเต็นท์นะครับ อันดับแรกเลยเราต้องการดึงตึงดึงหย่อนอย่างนี้นะครับ เงื่อนแรกเลยนะครับ ให้เราจับ บิดนะครับ บิดตามเข็มนาฬิกามาอย่างนี้เลยนะครับ บิดตามเข็มนาฬิกามา แล้วก็ จับ นะฮะที่เชือกเนี่ย สอดเข้ามาในรูนี้นะครับ เห็นไหมฮะ พอสอดเข้ามาในรูนี้ปุ๊บ ปลายเชือกข้างหนึ่ง เอาคล้องเข้ามาอย่างนี้นะครับ เราสามารถดึงตึงดึงหย่อนได้เลย เห็นไหมฮะแบบนี้ ข้อดีของเขาก็คือว่า เราสามารถปรับได้ตลอดเวลา พอเราได้ ความตึงที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็แค่ จะเห็นห่วงตรงนี้ใช่ไหมครับ แค่อ้อมเชือกมา แล้วก็สอดเข้ามาที่ตรงห่วงนี้ แล้วก็ดึงได้เลย นะครับ อันนี้จะแน่นมากนะครับ แล้วก็ เวลาแก้ก็แค่ดึง ปมตัวนี้ออกมาปุ๊บ แค่นี้เอง มันก็จะ คลายออกอย่างง่ายดายนะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็คือวิธีการเบรกน้ำนะครับ ปกติเราจะใช้คาราบิเนอร์อยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการเพิ่มความชัวร์อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ บิด ตามเข็มนาฬิกามาอย่างนี้เลยนะครับ จะมีห่วง เอาสอดเข้าเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็เอาไม้สอดเข้าไป แล้วก็ปล่อย แค่นี้เอง เราจะได้ตัวเบรกน้ำนะครับ เวลาที่น้ำไหลลงมาตามเชือก มันมาเจอตรงนี้นะครับ มันก็จะไหลลงไปข้างล่าง ส่วนวิธีการปลดก็ เหมือนเดิมนะครับ แค่ดึงเชือก แล้วก็ดึง แล้วก็ปล่อย นะครับ ส่วนเงื่อนต่อมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเงื่อนผูกรั้ง เชือกยาวไปหน่อยนะ อ่ะล็อก เอาตรงนี้ดีกว่านะ เงื่อนผูกรั้งก็คือเงื่อนที่สามารถปรับตึงหย่อนได้เหมือนกัน นะครับ วิธีการ นะครับ ทำเป็นคู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ คล้อง นะครับ คล้องจากด้านล่างจะจะง่ายดี เห็นไหมฮะ แล้วก็หมุนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่รอบ นะครับ เมื่อได้รอบตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ดึงให้มันตึงอย่างนี้ครับ มันจะเป็นปมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ รัดเข้าด้วยกันนะครับสองเส้นนี้เข้าด้วยกัน คล้องอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับ นี่เรียบร้อย ข้อดีของเงื่อนตัวนี้คือว่า ถ้าเราดึงเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ย มันจะไม่เลื่อนนะฮะเนี่ยดึงเส้นไหนก็ได้มันจะไม่เลื่อนเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการปรับเลื่อนนะครับให้กำที่ปมนะครับแล้วก็จับเส้นเมนนะฮะเส้นเมนก็คือเส้นที่ลากจากตรงนี้ยาวไปถึงอีกปลายข้างหนึ่งนะครับ จับเส้นเมนไว้แล้วก็เลื่อนนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วดึงยังไงมันก็ไม่เลื่อนเห็นไหมมันไม่หลุดเลย นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเงื่อนผูกรั้งนะครับ นะครับจับเส้นใดเส้นหนึ่ง เห็นไหมฮะแล้วก็ลูดได้เลย นะครับแต่เวลาเราดึงเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะไม่เลื่อนนะครับ เราสามารถใช้ในการปรับตึงได้เห็นตัวนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นเงื่อนเงื่อนพลูสิก นะครับ หาเชือกก่อน โอเค ต่อไปจะเป็นเงื่อนพลูสิกนะครับเงื่อนพลูสิกนี่ก็สามารถปรับเลื่อนได้เช่นกันอันนี้เป็นเบสิกเลยนะครับวิธีการนะครับพาดมาอย่างนี้ก่อน แล้วก็กางออกนะครับ แล้วก็ เอานี้สอดเข้าไป นะครับอันนี้คือหนึ่งรอบ ของลงมาอีก อันนี้สอดเข้าไปอีกนะฮะเห็นไหมฮะ รอบที่สอง ทำสักสามรอบนะครับขึ้นไปนะฮะแต่ผมจะทำสามรอบก็พอนะครับการสาธิตอันนี้คือสามรอบ แค่นี้เอง แล้วก็ เอามามัดกับสิ่งที่เราต้องการ ในการเลื่อนนะครับเราก็แค่เลื่อนมาอย่างนี้เองง่ายๆ แล้วก็มัดกับสิ่งที่ต้องการ การมัดนะครับควรทำให้เป็นทบมวยนะครับเป็นปมเนี้ย เวลากระตุกนะมันกระตุกง่ายนะครับ เวลาเราดึงเห็นไหม ดึงได้ มันจะแน่นมากนะครับ แน่นมาก เวลาเราเลื่อนเราก็แค่จับเลื่อนธรรมดา แน่นมากเห็นไหมสามารถปรับเลื่อนได้นะครับความตึงความหย่อนได้ แค่นี้ นะนี่คือสามเงื่อนที่ควรที่จะรู้นะครับ ในการที่จะ แคมปิ้งกางเต็นท์นะครับหรือว่าผูกเปล แล้วก็ที่สำคัญนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเนี่ยมันควรจะเป็นปมแบบทบมวยนะครับ เวลาเรากระตุกเนี่ยมันเก็บง่ายเห็นไหมเชือก เก็บง่าย ถ้าเราผูกตายเนี่ยเวลาเก็บมันเก็บยาก นะครับ โอเคครับ ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมดห้าคลิปเช่นเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบนเขาหน้าฝน หรือวัดเขาสามยอดภูผาม่าน รวมไปถึงคลิปดีๆอีกมากมายแต่ที่ลิงก์ข้างบนเราจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู เคล็ดลับกันนะฮะการ กาง flysheet นะครับ แล้วก็ผูกเปล ถ้ามีโอกาสที่ลมจะแรงนะครับ การกาง flysheet ของผมเนี่ย จะแบบจรดพื้นที่สุดเลย เท่าที่จะจรดได้แบบนี้เลยนะฮะ เวลาลมพัดแรงๆนะครับ มันก็จะถูก flysheet เนี่ยขวางลมไว้นะครับ เบรกลมไว้ มันจะทำให้เราเนี่ย ไม่โดนลมเต็มๆนะฮะ เห็นไหมครับ นี่จรดพื้นเลยฮะ แล้วเวลาผูกเปลนะครับ ก็ต้องผูกชิดกันเลยกับ flysheet นะครับ ให้มันติดกันอย่างนี้เลย ถ้ามีแนวโน้มว่าฝนจะตกนะครับ เนี่ยเป็นตัวเบรกน้ำ หาไม้ มาคัดไว้อย่างนี้นะฮะ เวลาน้ำมันไหลลงมานะครับ มันก็จะมาเจอตรงนี้ มันก็จะ ตกลงมาตรงนี้ น้ำจะไม่ผูกไม่ถูกเปลเรา นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมขอฝากคลิปดีๆอีกเช่นเคย แต่ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ